หนูไม่อยากเห็นเจ๊กับเสี่ยออฟทะเลาะกัน
วันนี้มันเกิดหนูด้วยเจ๊ไม่อยากให้หนูแบบ
ไม่เกี่ยวกับวันเกิดหนูหรอกหนูทำงานได้เจ๊แต่หนูไม่อยากให้เขาเป็นแบบนี้กัน เราเป็นพี่น้องกันไม่ใช่หรอทำไมเราต้องทะเลาะกันอย่างนั้นด้วยอะพูดจากันดีๆก็ได้อะ ขึ้นเสียงกันเลยอะ
เขาอยากให้มันออกจริงจังนะลูกเจ๊ไม่มีใครเป็นนำแล้วอ่ะ
หนูเข้าใจเขา
คุณครูก็ไม่อยู่แล้ว โอ้ยเจ๊ใจเย็น
กับเจ๊อย่าทะเลาะกันได้ไหม
Happy birthday Happy birthday to you.
สมบทบาท
Happy birthday เพื่อนรัก
ต่อ โอ้
ปล่อยกันเลยวะล่ะ
ไม่เป็นไรนะ
ดูเพลงซะก่อนนี่
น่ารักมากเล
โอ้ยร้องไห้ร้องไห้ร้องไห้
ย เขาบอกทำไมต้องทะเลาะกันด้วยมีกันอยู่8 คน
โอ้นี่ไงไม่เราก็
ไม่ทะเลาะกันหรอก
เป่าเร็วเป่าเร็วเป่าเร็วเดี๋ยว
ลอก เอาเปล่าเอาอวยพรก่อน
โอเค Happy birthday ไปอธิษฐาน
อธิษฐานก่อน
ที่รักอันนี้เค้กจากที่บ้านหนูนะลูก
เนาะ
ที่บ้านหนูซื้อมาให้นะคะรู้ว่าขอบคุณคุณแม่ขอบคุณที่บ้านด้วยนะลูกนะ
อิสุตกใจใช่ไหม you know
รู้ได้ไง
ผ่านทางนี้
นี่ไง from family นี่ไง
อายุ 3 ขวบแล้วนะ
นี่ไงเดี๋ยวกล้องจับอยู่ไง
นี่
อ่ะให้อ่านก่อน
อ๋อ ไหน
อันแน่
ดีใจปะ
น่ะ
ที่บ้านหนูเอามาให้เป่าเลยลูกเป่าเนี่ยขอพรแล้วก็เป่า
ต่อเลยลูก
เดี๋ยวดิวตี้ทำหกแล้วก่อน
อธิษฐานก่อนเร็ว
ใส่
ก่อนที่มันจะละลายแล้วจะไม่ได้กินกัน
เย้
เย้ ไม่ได้เซอร์ไพรส์ไง
เขาเรียกเซอร์ไพรส์ไงไม่ต้องตอนนี้ไม่ต้องเลย
โหย โอ้ สนุกมากเลยเนี่ยสนุก
สนุกไหมอ่ะ
มากเลยทำให้คนนี้มีความสุขเลยสนุกมากเลย
เดี๋ยวเราออกไปกินข้าวกันแล้วก็
ไป
เดี๋ยวกลับมาเล่นบิงโกกัน
เย
ให้ดูสิ
้
น้ำตาไหลจริง
ทำเอาหนูจะไปไหนเลย
ร้องจริง
ซอนอยู่ไหน นี่ทำตัวไม่ถูก
ฝึกไว้เดี๋ยวเพื่อนได้โดนในรายการในที่บอกโดนตบอะไรอย่างงี้
เสียงดังเชียว ไปกินข้าวกันเถอะ
You know
เลยได้ไหมอ่ะ
ไป
ไปกินข้าวกัน
ข้าวกัน
พี่ก็แรงเนาะ
จัดตอนไหนอ่ะว่าพี่โอ๊คแบบ
เรา
กลัว
กลัวไปเลย
มันไม่ใช่เรื่องของผู้ชายอ่ะเป็นเรื่องของผู้หญิง
กลัวเจนนี่มากอะแบบว่าโดนดุอย่างนี้แล้วแบบเอาแล้ว
เราเนี่ย
เขาเกลียดพี่โอ๊คเขาเกลียดเจนนี่
มา ไปกินเค้กกัน
เห็นไหมคะการทำทุกอย่างมันเสี่ยงต่อการให้น้องเกลียดมากๆเลยเราก็เต็มใจ
ไอตอนที่พี่คิดกันนะรู้ว่าพี่บอกว่าให้บังลุงนิกไว้ด้วยนะผมว่าจะมาตบตีอะไรพี่
โอ้ยนี่ดูกับข้าว
ว้าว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 
ไม่อยาก กินยาแก้แพ้ยัง
อันนี้อะไรอ่ะ
สวยงามมากค่ะแล้ววันนี้
ดูเค้กหล่นลูก
จบรายการแค่นี้กลับบ้านไปกินเองกินคนเดียว มา
จากร้านทีเฮาส์
รู้ไหมว่าเหนื่อยมาก
เปี๊ยะฮอยอัน ขนมปังหน้ากุ้งโรยงา ต้นหอมม้วนกระหล่ำปีทรงเครื่อง ปากหม้อยวนกุ้ง เส้นหมี่หมูย่าง เมี่ยงปลากระพงต้มแซ่บไก่บ้านใบมะขามอ่อนข้าวผัดเวียดนามยำไส้งอน
เดี๋ยวก่อน
สาคูไข่ตะลุก
อ้าว
จากร้าน
ที
เย้
เรามา
ฉลองวันเกิด
จากบ้านที
เรามาเรียงกันเรามาเรียงกันตรงนี้ แล้วเราก็อวยพรนุกนิกกันดีกว่า
เย้
เข้าฉากเข้าฉาก
เอามาใครจะเรียก
อย่างแรกนะครับพี่กิตก็จะอวยพรนะครับ
ไม่ตลก
พี่กิตทำไมไม่พูด
พี่กิต
ทุบด้วยทุบด้วยอย่างนี้ด้วย พี่กิตพูด พูดพูด
แรงไปนะลูก โอไหม
มาเรามาอวยพรให้นุกนิกกันดีกว่าเอาเริ่มจากพี่คนโตก่อน
ให้
ให้พี่คนโตก่อน
พี่คนโตก่อนพี่คนโตก่อน
มาตรงนี้มาตรงนี้
โอ้โห พี่ทีพูดดีเนาะ
ยัง
ยังเลย
อ่ะ
ก็วันนี้นะฮะน้องนิกอายุ3 ขวบแล้วนะ
เฮ้ยไม่ใช่
เห็นเทียนสามเล่มไง
เออ
โตแล้ว3 ขวบก็ขอให้เป็นเด็กดีแล้วกันเนาะพี่ๆทุกคนก็นั่งจัดฉากอย่างดีเพื่อวันนี้โดยเฉพาะเป็นเซอร์ไพรส์ใจละสิฮะก็ขอให้มีความสุขแล้วกัน
มานี่มาใกล้ๆมาใกล้
โอเคครับผมครับพี่ที
ๆนี่ต้องยืนตรงนี้ด้วยอ่ะกันเลย
ใช่
ค่ะ
ในของขวัญคะ
น้องเกลียดมากๆเลยนะคะ แต่ที่จริงก็สุขสันต์วันเกิดนะคะ
หนูเกลียดเส้นนี้
สุขสันต์วันเกิดมีความสุขมากๆขอให้นุกนิกสุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วก็เก่งๆ แล้วก็พัฒนาตัวเองขึ้นไปเยอะๆค่ะ
ขออย่าชักบ่อยด้วย
อ่ะ
ก็เมื่อกี้พี่ก็ขอโทษด้วยนะ
ไปจับกล้องไปถือ
พี่กลัวน้องเครียดด้วยแหละ แต่ว่าด้วยบทอ่ะมันก็ต้องเล่นกันแรง
ที่จริงว่าจะเล่นนานกว่านี้
ก็ขอให้นุกนิก
กลัวจะชักซะก่อน
สุขภาพแข็งแรงแล้วกัน แล้วก็ขอให้เก่งๆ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 เชื่อฟังคุณครู แล้วก็เป็นซุปเปอร์สตาร์เป็นศิลปินต่อไปนะครับ
เดี๋ยวถือให้
รักนุกนิกครับ
เนี่ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวนิ้วคนสุดท้ายค่ะ
เก่งกว่าที่
พักเบรกสักครู่เดี๋ยวพิธีกรที่ถือกล้องเราจะมานะคะ
แวบ
Let's go อ่ะ
ครับ
Yeah.
ขอให้นุกนิกมีสติปัญญาที่ดีนะครับ
เป็นเรื่องหัว
ไม่ใช่หมายถึงว่ามีสมาธิที่ดีจะได้มีสติปัญญาที่ดีนะ
Yeah.
โอเคว่าแบบทำอะไรก็อย่าเอาอารมณ์เป็นที่ตั้งนะครับ คือมีสติทำอะไรให้ดีๆคิดก่อนทำเสมอเนาะเราจะได้ไม่ต้องมาเสียใจร้องไห้อะไรแล้วชักอีกเนาะ
ชักหน้ามันดีใจพี่แต่มัน
แล้วเดี๋ยวพี่จะไปเรียนรู้วิธีการปฐมพยาบาลเพิ่มเติมอีก
การอุ้มอะไรอย่างงี้เป็นต้น
น้องนุกนิกร้องเพลงเก่งอยู่แล้วมีของอยู่แล้วเพราะฉะนั้นพยายามพัฒนาสิ่งที่ตัวเองมีให้มากที่สุดนะครับ Happy birthday
เย้
โดนหลอก
แอนก็
เล่นเนียนมาก
แต่หลุดขำนะก็ happy birthday นุกนิกนะคะ ก็ขอให้นุกนิกมีสุขภาพแข็งแรง แล้วก็ อย่างหนึ่งที่เป็นห่วงคือ เรื่องการที่จะโตเป็นผู้ใหญ่ในต่อไปน้องต้อง เขาเรียกอะไรล่ะ ต้องใส่ใจกับเรื่องตรงนี้ด้วย
เชื่อฟัง
ต้องเชื่อฟังคุณครู แล้วก็สิ่งต่างๆ มันก็จะออกไปดีเอง ถ้า หนูตั้งใจที่จะฟัง แล้วก็ กินเลย
ยัง
เอายังเหรอ
เปลี่ยนอารมณ์มาก
ก็เจ๊กำลังหนูนะคะ Happy birthday
คุณแกล้งหนูหมดเลยอ่ะตาซอนตาซอน
ก็สำหรับเรานะ เมื่อกี้อ่ะถึงก็ อวยพรก่อนละกัน ก็อยากให้ลูกนิกอ่ะสุขภาพแข็งแรงก็ไม่เครียดถ้าเกิดมีอะไรที่แบบเครียดก็มาคุยกับเราได้ ถ้าเกิดเราช่วยได้เราก็จะช่วย แล้วก็เมื่อกี้อ่ะเราอ่ะมองตรงว่าทำอะไรไม่ถูกเลยเว้ยจะทำอารมณ์ไหนดีไปปรึกษาพี่ซันนี่บอกพี่ซันนี่หนูต้องทำยังไงดี
มันถูกแล้วที่ซอนคิดอย่างนั้น
เขาก็เลยมาอยู่กับนุกนิกดีกว่าเว้ยถ้าเกิดไปอยู่ตรงนู้นนะเขามีหวังขำแน่ๆเออแบบ
แต่เมื่อกี้ซอนเกิดน้ำตาไหลนะ
เออแล้วแบบเอ้ยก็ขอให้แบบก็แบบสมปรารถนาแล้วก็ เราเชื่อว่าตอนเนี้ย ที่พ่อแม่อะไรก็อยากมาอวยพรให้แหละแต่ว่า ก็ไม่ต้องคือตอนนี้ไม่ต้องเป็นห่วงอะไรเลยเพราะว่าทุกคนก็รักนุกนิกหมดทุกคนพูดงงๆไหมเออก็ยังไงก็นุกนิกยังไงนุกนิกก็จะเป็นเพื่อนที่เรารักตลอดไป นี่
แม่พูดเป็นไหมพูดเป็นไหม
จบได้สวยมาก
ดีใจจัง